เคยเป็นกันไหมบางทีเรามีความในใจที่พูดไม่ได้ เอ่อต้องเก็บต้องกั้นต้องกลืนเนาะต้องเก็บไว้ในใจมันเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจมาก บางครั้งก็อยากระบายอยากพูดแต่พอเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเหตุผลของเราเขาไม่ฟัง พูดไปก็ยิ่ง เอ่อจะไร้ค่านะคะถ้าพูดไปก็เหมือนกับเราแก้ตัวแต่ถ้าเราไม่พูดเลยก็เหมือนว่าเรายอมรับผิดบางทีชีวิตเรานี่นะ เออตัดสินใจไม่พูดดีกว่านะ พูดไปเขาก็ไม่ฟังแต่ความเป็นจริงนะเรารู้อยู่แก่ใจ แต่ถ้า ความเป็นจริงน่ะนะ การที่เราจะได้พูดคุยกับครอบครัวแล้วอธิบายให้กันฟังและหันมาเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ในมุมมองของเขา ไม่คิดจะฟังยังไงเราก็ผิดพี่น้องขา มันยากเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคำว่าเก็บ พูดไม่ได้ระบายไม่ได้แต่ต้องช่วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเราสุดๆมาค่ะปลดปล่อย นะพูดออกไปเลยฟังก็ฟังไม่ฟังก็จบ นะแล้วเราก็หยุดที่หัวใจตัวเอง จริงๆยิ่งห่วงยิ่งเจ็บยิ่งให้เราก็ยิ่งหมด มันไม่มีอะไรดี